สวัสดีครับเซลล์ตั้วครับ วันนี้เป็นวันส่งมอบรถอีกหนึ่งวันนะครับ ให้กับลูกค้าชื่อพี่สันตินะครับ ก็สัมภาษณ์ลูกค้ากันเหมือนเดิมว่า ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างในวันรับรถนะครับพี่สันติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มารับรถนะครับ
ครับผม
พี่สันติมารับรถรุ่นอะไรครับวันนี้
ไอ ดีแม็กไฮไลเนอร์
D-Max Highlander นะครับ รถสวยไหมครับ
เยี่ยมมากเลยครับ <laughs> ใช้ได้
ไฟแนนซ์แล้วก็เซลล์บริการเป็นยังไงบ้างครับ
บริการดีมากครับให้ความรู้ด้วยนะครับประทับใจตรงนี้นะให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการขับขี่การใช้รถ
ได้ ครับ
ต้องการตรงนี้มากที่สุด
ครับแล้วก็รถได้ไวไหมครับ
ไปไวมาก <laughs> เตรียมตัวแทบไม่ทัน
ไฟแนนซ์ผ่านไวไหมครับ
อะไรครับ
ผ่านไวนะครับ
ต่อตั้งแต่วันที่มาติดต่อแล้ว
ครับก็
2 วันเสร็จ
ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจจะออกรถนะครับ ติดต่อเซลล์ตัว 0836077622 ID Line TUA-TW ครับ วันนี้เซลล์ตัวขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่สันติมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ